สวัสดีแฟนๆเรื่องสั้นสันหลังวาบทุกคนพบกับผมนายพัมเจ้าเก่าและเรื่องที่มีความน่ากลัวระดับ 3 ตอนนี้มีใครพักอยู่หอกับเพื่อนบ้างไหมครับแน่นอนว่าในตอนนี้พวกคุณเป็นเจ้าของห้องนั้นอยู่แต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่า ห้องของคุณ ก็มีเจ้าของห้องคนก่อนเช่นกัน จอยและทรายเป็นเพื่อนกันมานานและได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกันจึงได้เช่าหอพักนักศึกษาอยู่ด้วยกัน ห้องที่พวกเธอพักอยู่นั้นเป็นห้องที่อยู่ชั้นบนสุดคือชั้นที่ 4 ของหอพัก และห้องค่อนข้างแคบทางหอพักนักศึกษาจึงได้จัดเตียง2ชั้นไว้ให้สำหรับคน2คนเพื่อประหยัดเนื้อที่ ทั้งสองตกลงกันว่าจอยนอนเตียงชั้นบน ส่วนทรายนอนเตียงชั้นล่าง จนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่ง ก็มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้น อยู่ๆทรายที่นอนอยู่เตียงชั้นล่างก็ได้ยินเสียงของจอยที่นอนอยู่เตียงชั้นบนพูดอะไรบางอย่าง ทรายพยายามฟังแต่ก็ไม่สามารถจับใจความได้แต่สักพักเสียงของจอยก็เงียบลง ทรายคิดว่าจอยคงละเมอจึงตั้งใจจะนอนต่อตามปกติ แต่ในขณะที่ทรายกำลังจะเคลิ้มหลับนั้นก็ต้องสะดุ้งตื่น เมื่อเห็นจอย ห้อยหัวลงมาจากเตียงชั้นบน จอยจ้องมองทรายอยู่อย่างนั้นไม่พูดอะไร แล้วค่อยๆ เลื่อนกลับไปชั้นบนตามเดิม ทรายเป็นเพื่อนกับจอยมานานรู้ดีว่าจอยไม่เคยนอนละเมอมาก่อน และเริ่มแปลกใจ ว่าเพื่อนของเธอมีอาการผิดปกติไป ทันใดนั้นมีเสียงกุกกัก กุกกัก ดังขึ้นมาจากเตียงของจอยที่อยู่ชั้นบน ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน และสงสัยว่าจอยเป็นอะไร ทรายจึงตัดสินใจ ชะโงกออกไปดู ทรายสะดุ้งสุดตัวเมื่อเห็นจอย เอาขาเกี่ยวกับเพดานไว้ แล้วห้อยหัวลงมา ที่แท้ เสียงกุกกักที่ได้ยิน ก็คือเสียงปีนของจอยนั่นเอง จอยตกลงมาที่พื้นห้องอย่างแรงจนเสียงดังโครม เธอนอนแน่นิ่งอยู่ที่เดิมทรายจึงได้เรียกจอยให้ลุกขึ้น จอย เป็นอะไรหรือเปล่า ทันใดนั้นทรายต้องสะดุ้งอีกครั้ง เมื่อจู่ๆจอยก็พรวดพราดลุกขึ้นมา จอยตั้งท่าและลำไทยให้ทรายดูอยู่อย่างนั้น ทรายใจคอไม่ดีที่เห็นเพื่อนรักทำอะไรแปลกๆเลยบอกกับจอยว่านี่ แกล้งอะไรเนี่ยจอย ลงทุนไปไหมพอเถอะเราเริ่มกลัวจริงๆแล้วนะ จอยหยุดรำแล้วเธอก็วิ่ง ทรายจึงเรียกอีกครั้งจอย เธอจะไปไหน ทรายเห็นจอยกำลังวิ่งไปที่หน้าต่างจึงรีบวิ่งตามไป ทรายกอดจอยไว้แน่นเมื่อเห็นจอยทำท่ากำลังจะกระโดดออกนอกหน้าต่างเธอจะทำอะไรหยุดนะนี่มันชั้นสี่นะจอยตื่นสักทีสิ ไม่รู้ว่าจอยเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนเธอสะบัดทรายออกและกระโดดลงไปที่พื้นด้านล่างของหอพักเสียงร่างของจอยที่ลอยละลิ้วจากชั้นสี่ตกกระทบกับพื้นดังโครม ทรายกรีดลั่นและเรียกจอยสุดเสียงเธอค่อนข้างสับสนว่าเพื่อนเธอเป็นอะไรกันแน่ ทรายกำลังจะวิ่งออกจากห้องลงไปดูจอยแต่จู่ๆประตูห้อง ก็ค่อยๆ เปิดออก สิ่งที่เข้ามาจากประตูนั้น คือร่างของจอยที่เพิ่งตกไป จอยมีบาดแผลเต็มตัว และค่อยๆเดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทางแปลกๆเมื่อทรายสังเกตดูพบว่าที่จอยเดินแบบนั้น เพราะกระดูกของจอย หักหมดแล้ว จอยค่อยๆเดินผ่านทรายไป และปีนกลับขึ้นไป บนเตียงของเธอ จอยนอนนิ่งอยู่บนเตียงชั้นสองนั้น ทรายตัวสั่นและหวาดกลัวมาก ทำอะไรไม่ถูกจึงได้แต่ นั่งมองจอยอยู่ที่มุมห้อง จนกระทั่ง เผลอหลับไป รุ่งเช้าทรายตื่นขึ้นมาเพราะเสียงจอยร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดจึงรีบเข้าไปหาด้วยความเป็นห่วง แปลกมากร่างกายของจอยที่ทรายเห็นว่ามีบาดแผลเต็มตัวและกระดูกหักทั้งล่างเมื่อคืนนั้นกลับมาเป็นปกติ ไม่หลงเหลือร่องรอยแม้แต่นิดเดียว ทรายจึงถามเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนเธอเป็นอะไรของเธอ พร้อมกับเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง จอยบอกว่า จำเรื่องราวอะไรไม่ได้เลย แต่ที่เธอตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วตัวและเธอฝันร้ายถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ ใส่ชุดไทย พร้อมกับชี้หน้า และตะโกนใส่เธอว่า
ออกไปจากห้องกู
สิ่งที่เกิดขึ้นกับทั้งสองคืออะไรกันแน่ มันเกิดขึ้นจริงหรือว่าเป็นแค่ความฝันของทราย ถ้าอย่างนั้น อาการเจ็บปวดของจอยคืออะไรล่ะ ขอบคุณที่ชมจนจบและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องขายหัวเราะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับคืนนี้ Good night ครับ